สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ ช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ เข้ามา แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเจ้าน้ำค้างนะคะ ก็ เหมือนจะทำการปลดโซ่เลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้นะคะก็บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ของที่วังทารุนะคะสามสาวนะคะ ก็เป็นช้างที่ไม่มีพื้นที่ในการล่ามช้างนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะนางก็ต้องอยู่ที่วังทารุนะคะ ก็ใช้พื้นที่หลวงนะคะ ชั่วคราวนะคะ ก็ถ้าน้ำท่วมนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ ปีนี้นะคะ ก็ต้องคอยรุ้นแล้วเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ละอองดาวด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราไล่อาหารเร็วนะคะ ก็เรานะคะก็เลิกภารกิจเร็วนะคะ เราได้ช่วยพี่น้องชาวช้างนะคะจำนวนหลายสิบชีวิตนะคะ ให้เขาได้มีคะแนนนะคะ ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วเวลาที่เหลือนะคะ เราก็ได้นำ เวลานะคะมาดูแลช้างของเรานะคะ ได้อย่างเต็มที่นะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ควานจอยนะคะ พาแม่ละอองดาวนะคะ ไปเดินเล่นนะคะ คลายเครียดนะคะแม่ละอองดาวนะคะ ได้เดินออกกำลังกายนะคะ ออกจากกกหลักบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอาการลูกสาวทั้งสองนะคะ เมื่อคุณแม่หายนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ติดตามให้กำลังใจคุณแม่ละอองดาวได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ควานจอยก็จะทำการแก้โซ่คุณแม่ละอองดาวแล้วนะคะ คุณนายละอองดาวก็จะได้ออกจากกกหลักบ้างนะคะ ก็ใกล้จะคลอดเข้ามา ทุกวันแล้วนะคะ วันเวลาก็ขยับเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะพาคุณแม่ละอองดาวเดินออกกำลังกายบ้างนะคะ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ควานจอยก็พาคุณแม่นะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ กินเครือไม้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะคะ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ เดินแบบชิวๆอยู่นะคะ ตรงนี้นะก็จะมีเครือไม้นะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ เป็นเครือไม้เป็นอาหารนะ ให้กับคุณแม่ละอองดาวได้ทานนะคะ แต่ว่าก็ ดูอาการเจ้า เด็กน้อยสองเชือกนะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ จะร้องหาแม่หรือเปล่านะคะ แม่ ก็หายออกจากกกหลักนะ จะหวังเวิร์ดหรือเปล่านะคะ มาเป็นกำลังใจให้เจ้าน้ำทิพย์ด้วยนะคะ แม่ก็หายเด้อบัดทีนี้ เอา ดูน้ำค้างแม่หายแล้วคิดได้แล้วนะคิดได้แล้วว่าแม่หาย น้ำค้างนะคิดได้ว่าแม่หายอ้าว แม่ฉันไปไหน แม่ฉันไปไหนเนี่ย คิดก่อนคิดก่อนใครเอาแม่ไป ส่วนคุณแม่นะคะก็ตอนนี้ควานจอยนะคะก็ พาทานเครือไม้นะคะ เล็มหญ้านะคะตาม คันนานะคะ ร้องแล้วนะคะ เจ้าสองสาวก็ทำอาการร้องหาคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คิดได้แล้วว่าแม่ข่อยหาย แม่ข่อยหายไปไส เอาแม่ข่อยหาย เอาพากันแล้วบัดทีนี้เอาพี่กับน้องแม่หายหันดากใส่กัน เสร็จบัดทีนี้แม่หายแล้ว เอาทิพย์เอาข้างเฮ็ดจังไดบัดทีนี้เฮาเอิ้นหาแม่ทำแม่เอิ้นวะ เอิ้นหาแม่ น้ำค้างก่อวอดก่อนน้ำค้างจัดการเอิ้นหาแม่ แม่ไปไส แม่ข่อยหายไปไส ส่วนคุณแม่นะคะอยู่ด้านนู้นนะคะ กินแบบมีความสุขนะคะก็เดิน เล่นแบบชิลๆนะคะ ได้ออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้ เท้าและขานะคะได้เดินออกกำลังกายบ้างนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็อยู่แต่กกหลักนะคะอย่างมากก็แค่เดินลงน้ำนะคะ ด้านนู้น ส่วนด้านนี้นะ จัดการและน้ำค้างเริ่มก่อนน้ำค้างเริ่มก่อนนะน้ำค้างร้องหาแม่น้ำค้างว่าแม่หายพาจัดการพาน้องนะคะก่อวอด ก่อวอด นี่ก็พาแม่แม่ เอฟ ซี นะมาชมบรรยากาศของ คิดถึงแม่จังเลยแม่หนูหายไปไหน เมื่อไหร่แม่หนูจะมาจ๊ะ เจ้าน้ำทิพย์ตอนนี้มีแรงนะลืมป่วยเลยนะแม่แม่ เอฟ ซี นะเจ้าน้ำทิพย์ลืมป่วยซะงั้นนะอ้าวคิดได้แม่หาย แม่หายแม่คอยหาย เอา เกิดหยังขึ้นกับสามสาวดาวซิ่ง พี่ข้างพี่ข้าง แม่หายไปไส พี่ข้างอย่าไปไสนะพี่ข้าง แม่หายเอาห้องหาแม่ทำไมห้องหาซอยกันห้องหาแม่ ห้องห้องห้องเพื่อแม่สิได้ยินห้องทำไมเอา เอาน้องลาห้อง ห้องดังๆแม่สิได้ยินเอาห้องดังๆ ห้องว่าลูกห้องเออห้องดังๆแม่สิได้ยิน เออน้ำทิพย์น้ำทิพย์ลืมป่วยแต่บัดทีนี้แม่แม่ เอฟ ซี นะน้ำทิพย์ลืมว่าตัวเองป่วยนะคะ แม่แม่อยู่ไส โอ้ยแม่หนูอยู่ไสตอนนี้ ตอนนี้นะแม่ละอองดาวก็ไปไกลพอสมควรแล้วนะคะหายจากรัศมีตรงนี้ไปแล้วนะคะคุณแม่ละอองดาวของเรานะคะ ตอนนี้นะสองสาวก็ยังวุ่นวายนะคะ ยังวุ่นวายกับการที่แม่หายนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะนางก็จะเป็นลูกที่ติดแม่มากๆนะคะถ้าเมื่อแม่หายนะคะหรือไม่ก็ถ้าหายเชือกใดเชือกหนึ่งนะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ที่มาของคำว่าสามสาวดาวซิ่งซิ่งนะคะซิ่งมากๆเลยนะคะสองพี่น้องนะคะตอนนี้รู้ได้แล้วนะคะว่าแม่หายนะคะ คือตอนนี้ควานจอยนะคะก็พาคุณแม่ละอองดาวนะคะเดินออกกำลังกายนะคะเดินกิน วัชพืชนะคะ เพื่อให้คุณแม่นะคะก็ได้คลอดง่ายๆนะคะ ตอนนี้อาการน้ำทิพย์น่าจะดีขึ้นแล้วนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ นางก็คงจะหายป่วยนะคะ คือหลังจากที่ท้องเสียเมื่อคืนนะคะก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ไม่ถ่ายเหลวแล้วนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะแล้วก็ทานอาหารได้บ้างเล็กน้อยนะคะถึงจะไม่มากนะคะแต่ก็ทานได้เล็กน้อยนะคะ คุณแม่มาอยู่ด้านนู้นแล้วนะคะ เหมือนจะใส่สปีดมาเลยนะคะ โอ้ยคิดถึงลูกเหลือเกิน อ้าว ลูกฉัน ฉันจะไปหาลูกฉันแล้วนะคะ ฉันก็คิดถึงลูกเหมือนกัน มาแล้วนะคะ จำเอาจำเอานะคะ สงสัยไม่สนใจทานเลยนะคะ คิดถึงลูกอย่างเดียวแล้วนะเนี่ย ท่าทางคุณแม่นะคะ คุณแม่ละอองดาวดู แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ดูนะ แม่ละอองดาวนี่ค่ะ เมื่อได้เดินนะ ท้องก็แบบ ใหญ่มากๆเลยนะคะ แม่แม่สิ้นเดือนนี้ก็ครบ สิบเจ็ด เดือนนะคะ สิบเจ็ด เดือนเต็มนะคะ ก็เข้า สิบแปด เดือนนะคะ ทางช้างนะคะ ก็จะตั้งท้องนะคะ สิบแปด เดือน ยี่สิบ เดือนนะคะ แล้วก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ ถึงจะคลอดนะคะ ลูกก็จะแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สิ้นเดือนนี้นะคะ เราก็จะมาดูแลแม่ละอองดาวนะคะ อย่างใกล้ชิดมากๆนะคะ ให้คุณแม่ได้ออกก้าวขาจากกกหลักนะคะ ก็เป็นการให้คุณแม่คลอดง่ายๆนะคะ เผื่อพาเดินออกกำลังกายบ้างนะคะ ก็ได้ทานอาหารที่เป็น เป็นพืชนะคะ วัชพืชสมุนไพรนะคะ ที่เป็นรากพืชไม้นะคะ ก็จะดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ก็ฝากคลิปนี้นะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้กับช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ แม่ๆนะคะ เราก็จะได้มีคลิปใหม่ๆนะคะ ให้แม่ๆ เอฟ ซี นะคะ ได้ติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวสามสาวดาวซิ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ